ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้พามาลองขับสี่ Revo ตอนเดียวกัน มาเลยเดี๋ยวลองดูเส้นทางให้มันแขวน ซ้ายอีกซ้ายอีก อีก โอเค นี่แหละครับ นี่ลองดูเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้น อันนี้นาแขวนแล้วพอ พอก่อนจ้า อ่าแขวนทั้งสองข้างนี่ ลองเข้าสี่โลก็ดู มุดวิ่งมาสี่โลก่อน สี่สี่โลเลยใช่ไหมเนี่ย
กิโลติด
อ่าเราเดินหน้าเกียร์หนึ่งสี่โล โอเคเห็นไหมนี่แขวนนี่แหละครับ พอรู้แล้วอ่า diff lock กด diff lock ค้างไว้เข้าเกียร์ว่าง โอเคเห็นไหมครับ โอ้นิ่มๆเลยว่ะ เออ ต้องบอกว่า ระบบ diff lock นี่มันเป็นอาวุธเด็ดของ สี่คูณสี่จริงๆ เอาถอยตำแหน่งเดิม ถอยเลย ตรงมาตรงมา ปึ๊บอุ้ย อ่าปลดเลยปลดเลย เบาเบาเบา ว้ายทีนี้เข้าหลุมแล้ว เออ เอออ่ะลองเดินหน้าดูเอ้ยลองถอยถอยหลังด้วยถอยหลังถอยหลัง diff lock มันยังค้างอยู่ป่ะ โอเคโอ้นี่แขวนแล้ว นี่ครับ ระบบสี่ขับขับสี่อิสระ ไม่มี traction ไม่มีอะไรช่วย ขับสี่แบบเพียวๆเลย เดินหน้าเดินหน้า เบาๆเด้อ เออเดินหน้าไปเดินหน้าไปขึ้นด้วย โอ้ ถอยมาใหม่ถอยมาใหม่หักขวาหน่อย ให้มันเบียดทางขวาหน่อย โอเค อีก ขึ้น อ่าหักซ้าย หักซ้ายหมดเลยเออ อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงหักหมดเลย แขวนไหมวะเอาหมุนเลยเออ เบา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 ให้มันแขวนให้มันแขวนเออ นี่ครับแขวนแล้วนี่ นี่แหละครับขับสี่ที่ไม่มี traction control ช่วยมันก็ประมาณนี้แหละไม่ต้องกระทุ้งไม่ทุ่ง ถ้ากระทุ้งมันผ่านได้แต่ว่าเองต้องแบบนิ่มๆลองเดินหน้าด้วย เออแขนแขนแล้วเนี่ย นี่แหละครับถ้าขับสี่อิสระไม่มี traction control ช่วยมันก็ มันมีอะไร
ล้อหลังลอยเลย
เออถ้ารอดลอยมันก็จะประมาณนี้แหละ โอเค diff lock อันนี้สี่โลอยู่ใช่ไหมสี่โลอ่าอันนี้ diff lock มันเข้าได้สี่โล โอ้โหเห็นไหมครับโอ้ยนิ่มจริงๆนี่แหละครับถ้า มี diff lock มันก็ดีอย่างนี้แหละครับโอเครู้แล้ว เป็นไงครับท่านผู้ชม อาวุธเด็ดของ Revo คือ diff lock ตอนเดียวเพราะว่าไม่มี อ่า traction control ช่วยเลย เป็นถ้าเป็นขับสี่ four low ก็เป็น four low อิสระเลย โอเคครับขอบคุณครับ อ่าลองใหม่ลองใหม่ เบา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  อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เห็นไหมครับ ขับสี่ ก็ติดได้เหมือนกันแต่ถ้ามีอาวุธเด็ดอยู่คือ diff lock อ่าเข้าเกียร์ว่าง กด diff lock ค้างไว้ ถ้ามันไฟมันนิ่งอ่ะติดยัง เดี๋ยว ดูนะ กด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 ข้างไหม กดข้างไว้เออ พอ ถอยหลังหน่อยนึงโยกโยกเบาๆนะ เอาเกียร์ถอยหลังเลย ดันสุดดันสุด
มันหาล็อกยาก
ดันดันสุดเลยดันข้างเออ เบานิดเดียวปล่อยขานิดนึง
เข้าแล้ว
เออเข้าแล้วอืม นี่เราดูนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าเดินหน้าเบาๆปล่อยขาเบาๆเลย เห็นไหมครับโอ้โห เนี่ยการมี diff lock มันเป็นอาวุธเด็ดของ รถขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่ะแล้วถอยถอยถอยตำแหน่งเดิม ถอยมาเลยเข่าลายเดิม เบาเบาปล่อยขาอย่างเดียว ถอยมาถอยมา อีกหน่อยนึง ตรงคืนตรงคืนตรง นี่ครับแขวนแล้วอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง นี่พอ นี่นี่ ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวเราปลด diff lock เด้อกด กดข้างมาเลย ออกยังวะ
อืมอันนี้ใส่ สาม ปิ้ง
อ่า เดี๋ยวถอยหลังหน่อยโยกนี้เดินหน้าเดินไปดิเดินหน้านิด นิดเดียว
โอเค
อ๋อโอเค อ๋อ ลองลองเดินหน้าเบาๆด้วยเกียร์หนึ่งเบา เนี่ย อ่าเบาเบา นี่ครับ แขวนโอเคพอ นี่ ฝั่งนี้กดอยู่เนี่ย รอลอย อ้าวกด diff lock กดข้างไว้ห้าวิ ปล่อยเข่าเกียร์ว่างยังเมื่อกี้ อ่า diff lock เข่ายัง นี่ไหมครับเข่ายัง อ่าไป เนี่ย เป็นไงครับ ต้องบอกว่านิ่มๆเลยถ้า มีอาวุธเด็ด diff lock ตัวนี้ ไปเลยไปเลยขึ้นเลย เห็นไหมครับการผ่านอุปสรรค ก็จะง่ายได้มาก สำหรับ ระบบขับสี่ที่มี diff lock รุ่นใหม่ๆถือว่า ตอบโจทย์มากๆครับ โอเคครับขอบคุณครับ